ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คงแปลกใจว่าทำไมมีไอ้เจ้านี่มันตั้งอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี่แหละค่ะคือ ตัวคลิปตัวต่อไปนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปเป็นปีนะคะ ปีนึงจะอัพโหลดคลิปปีละครั้งนะคะ ก็ปีนี้ยังไม่ได้อัพเลยนะคะ ก็ขอสักนิดนึงนะคะ ก่อนจะสิ้นปีนะคะ เอ่อปีนี้โลกร้อนจริงจังมากทุกคนบริติชโคลัมเบียเนี่ยคือแบบว่า เจ็บนะคะเจ็บตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะกลางปีนะคะเจอ heat wave นะคะคนตายเป็นร้อยเลยนะคะก็ยังจำความรู้สึกของ heat wave นั้นได้นะทุกคนคือมัน มันร้อนแบบมันร้อน มันไม่ใช่ร้อนแบบบ้านเราเลยมันไม่ใช่ร้อนแบบแค่ประเทศไทยคือ คือร้อนแบบประเทศไทยเนี่ยลมที่พัดมาบางทีมันยังเป็นแบบว่าเออโอเคนะคะมันยังมันยังโอเคนะคะแต่ร้อนที่นี่นี่คือร้อนแบบหายใจไม่ออกทุกคนออกไปข้างนอกที่คือความรู้สึกคือหายใจไม่ออกเลยนะคะเพราะมันเป็นร้อนแห้งนะคะนอนอยู่ในห้องนะคะพัดลมเป่าสามตัวนะเจาะเลยสามสี่ตัวทิศทางครบทุกทิศนะคะ ก็นะคะก็ยังร้อนนะคะแล้วก็นอนเนี่ยคือรู้สึกเลยว่าหายใจไม่ออกมันเป็นยังไงชีวิตมันมีค่าแค่ไหนนะวินาทีนั้นคือรู้เลยนะคะจนกระทั่งมานะวินาทีนี้ที่แกทำคลิปอยู่นะคะปลายปีนะอ่าบริติชโคลัมเบียก็เจอน้ำท่วมนะคะ กลางปีเจออ่าโลกร้อนนะคะเจอ heat wave อ่าสิ้นปีเจอน้ำท่วมนะคะท่วมหนักเลยทีเดียวนะคะปีนี้ท่วมหนักมากนะคะร้อยปีเลยอ่าแกเดี๋ยวแกจะทิ้งคลิปสัมภาษณ์ไว้ให้นะคะกับทางช่อง ที เอ็น เอ็น นะคะแกสัมภาษณ์ไปสองรอบแล้วนะคะ อ่ารอบแรก heat wave รอบสองน้ำท่วมนะคะก็น่าจะพอแล้วนะคะปีนี้ <laughs> หนักจริงๆนะคะเหนื่อยมากนะคะอ่ะ มาค่ะเราอาจจะไม่ใช่เป็นผู้ประสบภัยนะคะแต่ว่าเราก็จะต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลานะคะด้วยความที่เราเป็นคนไทยนะคะอ่าเราไม่เคยถูกสอนเตรียมการรับมือกับอุทกภัย พวกแบบวินาศภัยอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่เคยนะแต่ว่าคนที่นี่เนี่ยในโรงเรียนเขาเนี่ยก็จะมีการสอนตลอดว่าเฮ้ยถ้าเจออ่าแผ่นดินไหวเจอน้ำท่วมเจอหิมะถล่มอยู่จะต้องทำยังไงอยู่จะต้องเอ่อมีวิธีการเอาตัวรอดยังไงคือที่นี่เนี่ยเขาจะสอนเด็กๆนะตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เด็กๆเลยอะคือให้รู้ไว้เลยว่าจะต้องทำยังไงนะคะอ่ะในเมื่อเราไม่เคยสอนไม่เป็นไรนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าคนที่นี่เขาเอาตัวรอดกันยังไงนะคะเนี่ยมันเป็นถุงนะคะถุงที่เรียกว่าถุงยังชีพที่แท้จริงนะคะเราจะเคยเห็นว่า ที่เมืองไทยเนี่ยจะมีการบริจาคถุงยังชีพนะคะในถุงยังชีพจะมีมาม่านะคะซึ่งเป็นอาหารหลักนะคะแกจะบอกว่ามาม่าไม่ใช่อาหารยังชีพนะทุกคนถ้าเราศึกษาดีๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถุงยังชีพอาหารในถุงยังชีพเนี่ยเป็นอาหารที่ไม่อร่อยเลยนะคะเป็นอาหารที่เป็น nutrient ล้วนๆนะ เพื่อให้ยังชีพได้นะคะอ่ะ ถุงเหล่านี้เนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะมีออยู่แล้วนะคะในหลายๆบ้านในประเทศแคนาดานะคะแต่ว่าแกจะบอกว่าคนไทยไม่ค่อยนิยมนะคะเพราะคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันก็เก็บมาม่าปลากระป๋องใส่ถุงยังชีพทำของฉันเองได้ไม่ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าในถุงยังชีพจริงๆแล้วมันควรจะต้องมีอะไรบ้างนะคะอันนี้คือมาตรฐานถุงยังชีพที่แท้ทรูนะคะซึ่งเวลาคนเขาไปออกแคมป์นะคะเขาจะพาถุงตัวนี้ไปด้วยเวลาไปออกเรือนะคะอย่างเช่นแบบออกแบบทริปไปเรือไกลๆถ้าติดอยู่ในทะเล เจ็ดแปด วัน สิบ วัน ยี่สิบ วันอยู่จะทำยังไงนะคะแต่อยู่มีถุงตัวนี้อยู่รอดนะคะอ่ะน้ำท่วมนะคะออกจากบ้านไม่ได้นะคะหรือว่าน้ำท่วมนะคะต้องออกจากบ้านไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะคะมีแต่ มีแต่ตัวกับหัวใจนะคะคว้าถุงตัวนี้มานะคะอย่างน้อยอยู่ได้ อยู่ได้อยู่ได้เป็นเดือนๆนะคะสบายชิวๆเลยนะคะถุงนี้ชื่อ in case of solution นะคะ for self reliant living นะคะก็คืออสามารถที่จะยังชีพได้ด้วยตัวเองนะคะคือคือเป็นถุงพึ่งตัวเองนั่นเองนะคะ ในถุงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะมีโอ้เยอะสิ่งนะคะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวแรกก่อนนะคะอ่ะตัวแรกคือไฟฉายนะทุกคนไฟฉายคือเก๋มากคืออย่างที่บอกว่าอ่ามันเป็นด้วยความที่มันเป็นถุงยางชีพใช่ไหมมันก็จะต้องเป็นอนาล็อกทุกอย่างมันจะเป็นอนาล็อกหมดเลยจะไม่มีการแบบอ๋อนี่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จไฟไม่ได้ทุกคนจะไม่ได้นะคะ ขนาดไอ้ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ปั่นปั่นมือนะคะปั่นไฟเองนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมมันคือไฟฉายนะคะมันเป็นไฟฉายที่เป็นเรดิโอด้วยนะคะแล้วการที่จะแบบเฮ้ยอย่าฉันอยากติดต่อคนข้างนอกฉันอยากฟังเรดิโอในขณะที่แบบว่าบ้านฉันน้ำท่วมจะทำยังไงอยู่ก็ปั่นไฟเอา ได้ยินนะมันเป็นเพลงอะนะทุกคนคือแบบเฮ้ยคือถ้าปั่นไปนานๆอะคือก็เหมือนจะเล่นได้สักพักหนึ่งนะคะเก๋มากนะคะคือเกิดมาเกิดไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยยังไม่เคยเห็นนะเห็นมากสุดก็แค่เป็นแบบเรดิโอที่แบบใส่ถ่านนะคะแต่ว่าตอนนี้คือปั่นไฟนะคะปั่นเองนะคะตัวถัดมานะคะ ตัวถัดมาอันนี้จะเป็นแบบ อันนี้เป็นห้อง <laughs> เป็นสุขานะสุขาเคลื่อนที่นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยพวกแบบบรรดาคน hiking นะคะคนเข้าป่าตั้งแคมป์เนี่ยเขาจะมีของเขาอยู่แล้วนะคะอ่าขุดหลุมฝังก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเพื่อให้ถูกสุขอนามัยนิดนึงนะคะก็ เอาถุงตัวนี้นะคะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนถุงกระดาษนะคะแล้วก็ใส่ลงมาในถังนะคะแล้วเราก็ นะคะแล้วก็ นะคะถ่ายหนักถ่ายเบาลงในถุงนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถใช้บนบนเรือก็ได้นะคะในกรณีที่เกิดอ่าอ่า disaster นะคะหรือไปเที่ยวไป hiking นะคะก็คือสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะก็คือถุงตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบว่าไปแคมปิ้งไปอะไรเงี้ยก็ควรมีนะคะอ่ะมาดูนะคะถัดไปน้ำ น้ำนะคะอันนี้เป็นน้ำนะทุกคน เป็น emergency drinking water นะคะซึ่งใน drinking water ตัวนี้เนี่ยก็คือจะบอกไว้เลยว่าอ่า วันหนึ่งเนี่ยต่อถุงเนี่ย you ต้องกินเท่าไหร่นะคะ วันหนึ่ง you กินได้ถุงเดียวอะไรอย่างเงี้ย you กินเยอะนะว่ามันเป็น emergency drinking water อะไรอย่างเงี้ย ที่ you กินหมดแล้วจะทำยังไงนะคะ แต่ในกรณีที่กินน้ำหมดแล้วจะทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นแบบแบบขวดที่สามารถกรองน้ำได้นะคะไอตัวนี้มันจะเป็นตัวกรองน้ำข้างในนะคะ อ่ามันจะเป็นไส้ในการกรองน้ำควรจะมีจริงๆนะทุกคนขวดที่แบบเหมือนแบบ เราเอาน้ำแบบน้ำตามลำคลองใส่ลงไปในขวดนี้ใช่ไหมมันก็จะกรองออกมาเป็นน้ำสะอาดที่เราสามารถกินได้นะคะ ซึ่งขวดแบบเนี้ยมันมีขายตามท้องตลาด แล้วก็มันน่าจะมีแบบรุ่นที่ดีกว่าแบบเนี้ยเยอะนะคะเยอะมากนะแต่ว่าราคามันจะสูงนิดนึงแต่ว่าก็สมควรมีนะคะอ่ะตัวถัดมานะคะนี่เป็นอู้เป็น light stick ทุกคนน่าจะเคยเห็นในหนังนะ light stick นี่ก็คือเหมือนแบบเราหักแล้วโยนไปแล้วมันจะแบบสว่างว่าเหมือนเวลาที่ทหารในหนังเขาเล่นใช้กันเขาไม่ได้เล่นนะคะเขาใช้กันจริง ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็เป็น light stick ตัวนั้นเหมือนกันนะคะ อันนี้อันนี้อาจจะเป็นหักหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามันหักหรือเปล่า แต่ก็คือมันปิดมันมันมีแสงสว่างออกมาได้ชั่วคราวนะคะ ก็คือสามารถแบบเวลาเรามืดมืดคลำทางไม่ถูกแล้วก็หักตัวนี้แล้วโยนนะคะ มันก็อยู่กับเราได้ชั่วคราวนะคะอ่ะตัวถัดมานะคะ ตอนนี้เป็นถุง hand warmer นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยหลายๆคนเนี่ยจะใช้อยู่แล้วเป็นปกตินะคะ ในจังหวัดที่หนาวๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนถุงที่แบบหักนะคะ ฉีกแล้วก็ใส่เข้าไปในในกระเป๋านะคะ มันก็จะให้ความอบอุ่นกับมือเราเวลาที่เราแบบเดินออกไปในอากาศหนาวๆนะหนาวที่ว่าของแคนาดาเนี่ยก็คือลบสี่สิบลบห้าสิบหนาวจริงๆนะคะอ่ะตัวนี้เป็น instant fire นะคะทุกคน instant fire คืออะไร เหมือนแบบเเขาเรียกว่าอะไรไง เหมือนเหมือนแบบเป็นผงอะแล้วก็ตัวนี้มันจะเหมือนเป็นผงถ่านนะคะที่ผสมน้ำมันผสมอะไรของเขานะคะ เราวางไว้นะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เป็นไม้ขีดไฟนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ไม้ขีดไฟธรรมดา มันเหมือนเป็นแบบ มันเป็นแบบ caveman เขาใช้กันนะทุกคน <laughs> นะคะ แต่ว่าเป็นอันนี้เป็นรุ่น caveman ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะใช้แบบขูดขูดขูดแล้วก็ขูดลงบนผงตัวนี้นะคะ แล้วมันก็จะจุดไฟขึ้น เราก็ไม่ต้องไปนั่งหากิ่งไม้นะคะ ไม่ต้องไปนั่งหาเปลือกมะพร้าวนะคะ ถ้าสมมุติอยู่ที่นี่แล้วมันไม่มีเปลือกมะพร้าว แล้วก็เกิดอยู่ที่นี่ติดอยู่ในช่วงหิมะตกนะคะ เราจะไปหากิ่งไม้เศษไม้จากที่ไหนนะคะ ก็ต้องใช้ต้องมีตัวนี้ติดไว้นะคะ อ่ะ นกหวีดนะคะต้องมีนะคะ ในกรณีขอความช่วยเหลือนะคะ อ่า นี่ emergency bag นะคะ emergency bag เราจะเห็นอยู่บ่อยๆว่า เวลาที่ทีม rescue นะคะ ทีมกู้ภัยเนี่ยเขาเข้าไปช่วยคนนะคะ เขาจะมีตัวเนี้ยให้คนห่มตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามันเป็นฟอยล์นะคะ มันจะเป็นถุงคล้ายๆถุงฟอยล์เลยทุกคน ฟอยล์เงินนะคะ ห่มแล้วมันก็จะให้ความร้อนกับคนที่ห่มเนี่ยชั่วคราวนะคะ อ่า ในกรณีที่แบบว่า อ่ะติดติดพายุติดอะไรน้ำช่วงนี้น้ำท่วมที่ว่านี่คือน้ำท่วมแบบน้ำหนาวนะทุกคนคือหนาวมากนะคะสิบองศาแปดองศาอย่างเงี้ยแล้วมันคือแบบที่อยู่กันยังไงอะนะคะ มันไม่ใช่แบบน้ำท่วมบ้านเราแล้วก็คือแบบ ท่วมแล้วเดินชิวๆไม่ได้นะคะ ท่วมที่นี่คือท่วมหนาวนะคะ แล้วก็ถ้าเราใส่เสื้อผ้าเยอะ แล้วเราเปียก ลำบากลำบากมากๆนะคะ อ่ะ นี่นะคะ นี่เป็น first aid kit ทุกบ้านควรมีกล่องนี้นะคะก็จะบอกว่าบ้านคนแคนาดาทุกทุกบ้านเลยจะมี first aid kit อยู่นะคะ อาจจะไม่ได้มีถุงเนี้ยทุกบ้าน แต่จะต้องมีต้องต้องมีตัวเนี้ยทุกบ้าน เพราะว่าเป็นชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น เอ่อถ้าคุณเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย คุณจะต้องแบบทำยังไงคุณจะมีมีกล่องอธิบายข้างในก็จะมีแผ่นอธิบายว่า เฮ้ย คุณเป็นอะไรอะไรยังไงเนี่ย ต้องใช้ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ First aid kit ควรจะมีทุกบ้านนะคะ มีหน้ากากอนามัยให้ด้วยนะคะ เหมือนจะรู้ เหมือนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถุงนี้เนี่ยอายุไม่ได้น้อยนะทุกคน ถุงนี้อายุประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ อ่ะ พลั่วนะคะ อย่างที่เราทราบกันดี ถ้าเราไม่มีถุงนะคะ เราก็ต้องมีตัวนี้ คุณหลุมฝังยังใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนนะทุกคน คุณหลุมฝังยังใช้ได้เสมอนะคะ อ่ะ ตอนนี้เป็นเตานะคะ เตาพับได้นะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ โอ้ คนที่แบบสาย camping สาย hiking อ่ะ แต่ว่าเขามีอยู่แล้วแหละนะ เป็นเตาพับได้เก๋มากนะคะ ก็คือไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องตัดไม้มันนั่งปิ้งไก่อะทุกคนนะคะ ก็คือมีเตาพับได้เลย อันนี้เป็นเตาขนาดเล็กกว่านิดนึงนะคะ ก็ใช้ตัว Kickstarter เมื่อกี้ก็ได้นะคะ อ่า ในการจุดมันนะคะ อ่ะ ให้ดูอีกอันหนึ่ง มีเต็นท์นะคะ อันนี้มีเต็นท์ เต็นท์ชั่วคราวนะคะ อันนี้เต็นท์ที่ว่าคือเต็นท์ชั่วคราวจริงๆนะทุกคน มันไม่ใช่แบบว่า ดูเหมือนมันจะไม่ได้เป็นเต็นท์ซิปรูดด้วยนะ มันจะเป็นผ้าใบเฉยๆอะผ้าใบชั่วคราวนะคะ อ่า มีเสื้อกันฝนนะคะ อันนี้คือจะบอกว่ามันเป็นชุดที่แบบยังชีพจริงๆนะทุกคน ถุงยังชีพที่ถูกต้องมันควรจะเป็นอย่างเงี้ย มันควรจะเป็นถุงยังชีพที่ยังชีพจริงๆอะทุกคนนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแคมป์เป็น camp heat นะคะ มันเป็นเหมือนเอ่อกระป๋องโพเพนนะคะ ซึ่งแบบเราจุดไฟจากตรงเนี้ย แล้วมันก็จะใส่ลงไปบนเตาที่พับได้นะคะ ก็คือเอ่อสามารถที่จะปรุงอาหารได้เลยนะ camp heat ตัวนี้มีสองกระป๋องนะคะ มีถุงมือนะคะ ถุงมือในกรณีที่แบบว่าต้องสมมติว่าต้องตัดไม้จริงๆต้องเข้าป่าไปตัดไม้ก็ต้องใช้ถุงมือด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้สำหรับ สำหรับเต็นท์นะคะสำหรับกางเต็นท์เป็นเชือกนะคะอ่ามาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรานะคะ ก็คืออาหารนะคะหมดแล้วมั้ง อันนี้อีกนิดหน่อยนะคะอันนี้คืออาหาร นี่คืออาหารนะทุกคนเป็นอาหารที่อยู่ได้กี่ปี เขาจะบอกเลยว่า อ่ะเขาไม่ได้บอกนะว่าอยู่ได้กี่ปี แต่เขาจะบอกว่าตัวนี้เป็นอาหารที่แบบว่า อยู่ต้องมี เพราะว่าอาหารตัวนี้มันเป็น nutrient นะทุกคนมันเป็น nutrient มันไม่ได้เป็นอาหารที่กินเอาสนุกมันเป็นอาหารที่แบบกินเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้นะคะ กินทุกๆหกชั่วโมง ในปริมาณที่น้อยๆนะคะ กินเงียบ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 นะคะ คือเคี้ยว เคี้ยว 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 ทุก เคี้ยวไปตลอดแล้วเราจะหกชั่วโมงนะคะ ทั้งหมดเนี่ย แพ็คเนี่ย สามพันหกร้อย แคลอรี่นะคะ เนี่ยจะให้ดู สามพันหกร้อย แคลอรี่ แกก็ไม่รู้นะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ แต่ให้เดาก็คงมันคงไม่อร่อยหรอกนะ เดี๋ยวมาดูผสมผสมว่ามันมีอะไรบ้าง มีโปรตีนนะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิตามิน A วิตามิน C นะคะ มีอ่ะแป้งนะคะ มีผัก ผักเหรอ มี cane sugar นะคะอ่ามีน้ำ มีน้ำมันมะพร้าว แล้วก็เกลือนะคะ อ๋อ มันจะเป็นยังไงอะทุกคน มันคงไม่อร่อยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือสิ่งที่ร่างกายเราต้องการ เพื่อให้อยู่รอดในช่วงที่แบบว่า ลำบากแล้วจริงๆ ไม่มีอะไรจะกินแล้วจริงๆ มาม่าหมดแล้วอะไรเงี้ย คือจะบอกว่ามาม่า มันไม่ใช่อาหารยังชีพมันทุกคน เออ มันเป็นอาหารกินกันตายแล้วแหละ แต่ว่าถ้ากินมากๆมันก็ตายได้นะทุกคน เจ็ดวันอย่างเงี้ยกินมาม่าเจ็ดวันบวม บวมน้ำนะทุกคน มันอืดมากนะคะ อ่ะ ข้างในมีอะไรอีก อ่ะ อ่ะ มีสาม อันนี้มีไฟฉาย ไฟฉายที่ว่านี่ไม่ต้องใช้ถ่านนะคะ อ่ะ มีเจลด้วยนะ เอ้า มีสบู่ สบู่ สบู่เหลวนะคะ แล้วก็ในถุงเนี่ยก็จะมีแผ่นมาให้นะคะ ว่าในถุงเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะบอกว่าอะไรตัวนี้มันเป็นถุงรุ่นเก่าแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้ถุงรุ่นถุงรุ่นใหม่เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Amazon นะ นี่ไม่ได้เป็นตัวแทนนายหน้าเขานะจะบอกว่า มันดีจริงๆนะคะ ทุกบ้านควรจะมีจริงๆนะคะ ยังชีพที่แท้ทรูนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยโลกร้อนเนี่ยจริงจังนะคะ แล้วก็คือเราเป็นผู้ประสบภัยจริงๆ เราอาจจะไม่ได้แบบบ้านน้ำท่วม แต่คือเรารู้ว่า เวลาเจอ heat wave เนี่ย หายใจไม่ออกมันเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากไว้นะทุกคนที่เมืองไทยก็มีได้มีขายเหมือนกันนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้ติดบ้านไว้ไม่เสียหายนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ คว้ากระเป๋าใบนี้ออกไปได้เลยนะคะ อย่างน้อยนะคะ ชีวิตเราก็ยังอยู่ต่อจนกว่าจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จะหรือว่าจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะทุกคนก็ปีหน้าเลยนะคะ บ๊ายบาย